เรารับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะจัดจะนวดจะดูแลกันเนี่ยก็ตามสบายตรงนี้ก็คอยๆไปก่อนสักครู่หนึ่งหมอผินก็จะมาถึง ประการต่อมาก็คือหลังจากที่ หมอผินได้ สาธิตในการ สกัดสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะมาใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งช่วงนั้นก็จะตีเข้าประมาณสัก 10 นาฬิกา หรือ 10 โมงเช้าแล้วก็เราก็จะกลับมาที่นี่ เสร็จแล้วเราก็มาจัดกิจกรรมของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไป ตอนนี้เนื่องจากวันนี้จะเป็นการรันระบบนะครับทดลองระบบของคลินิกการแพทย์แผนไทยนะครับซึ่งจริงๆแล้วนี่ ทางเจ้าหน้าที่เขาได้มาตรวจผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ตัวเลข รหัสนะครับทะเบียนยังไม่ได้ออกมา เราก็เลยจะ ลองรันระบบแล้วก็ลองระบบเกี่ยวกับเรื่องของคลินิกการแพทย์แผนไทยเพราะฉะนั้น วันนี้ทาง คลินิกก็จะเปิดนะครับเปิดรับบริการรักษาผู้ป่วย ซึ่งผู้ป่วยก็น่าจะมีมาพอสมควรนะครับ ฉะนั้น ในการนวดอีกนวดส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะนวดในระบบของคลินิกนะครับซึ่งเป็นการนวดรักษาจริงๆเพราะฉะนั้นก็อยากขอความกรุณา หมอที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เนี่ยที่มีความชำนาญ มาแล้วเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปรักษาผู้ป่วยจริงๆที่ผ่านระบบคลินิกเข้ามานะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะเพิ่มขึ้นมา สำหรับนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ประมาณสักช่วงบ่าย นะครับช่วงบ่ายนี่ เราก็ระบบการสอนของพระอาจารย์ก็รันไป ตามระบบนะครับแล้วก็ในส่วนของคลินิกก็รันไปตามระบบนะครับระบบใครระบบมันแต่ช่วงของอาจารย์ หมอผินเนี่ย ก็คงจะมีเฉพาะช่วงเช้านะครับช่วงเช้าก็จบนะครับเขาจะสาธิตให้เราดูนะมีความสนใจอย่างไรก็ถามวิธีการต่างๆทั้งนี้เพื่อที่จะ ให้หมอพื้นบ้านของเรานะครับ หมอพื้นบ้านเนื่องจากแล้วนอกจากที่จะ ใช้วิธีการนวดนะครับการจัดระบบของสมดุลกระดูกต่างๆเนี่ยเรายังสามารถที่จะ นำเอานวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรเข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ นะครับกับผู้ป่วยได้ด้วย อันนี้ก็ เรียน ให้ทราบเกี่ยวกับขั้นตอนคร่าวๆในการที่เราจะทำกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับแต่ในภาคกลางคืนผมก็จะนำเรียนอีกครั้งหนึ่งครับ